ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กลับมาพอกันกับชาปัญญาฟาร์ม Channel ช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวอีกแล้วนะครับ ครับอ่า ฝนใกล้จะมาแล้วนะครับ ใกล้เข้าสู่ต้นฝนแล้วนะครับ ก็อยากมาส่วนพี่ส่วนน้องปลูกหญ้าให้งัวครับพี่น้องครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหญ้าที่เราใช้ปลูกให้วัวกินก็สิมีทั้งใช้ อ่าท่อนพันธุ์นะครับ อย่างแพโกลาหญ้าน่าย อ่าเนเปียนะครับ พวก ที่ใช้ท่อนพันธุ์ก็สิมีหลากหลายชนิดนะครับ แต่มื้อนี้พี่น้องชาปัญญาฟาร์มสิพามา เบิ่ง หญ้าที่ใช้เมล็ดพันธุ์ในการปลูกนะครับคันเฮาสิเว้าถึงหญ้าที่ใช้เมล็ดพันธุ์ในการปลูกนะครับชาปัญญาฟาร์มก็สิบ่ได้มีความชำนาญพอปานใดนะครับมื้อนี้ก็พามาหม่อง ผู้เพิ่นเชี่ยวชาญพามาหม่องผลิตพามาหม่องจัดจำหน่ายเลยนะครับ ที่นี่ครับที่ไร่วิทยา บ้านเตาเหล็กอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปพ่อไปพบกับพี่วิทยานะครับ เจ้าของบริษัทไร่วิทยาจำกัดครับพี่น้องครับ ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่วิทยานะครับอขออนุญาตให้พี่วิทยาแนะนำตัวจักหน่อยครับผม
ครับผมผมวิทยานะครับ เป็นเจ้าของไร่วิทยาครับอยู่ บ้านเตาเหล็ก ตำบลโจดหนองแก อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับอ่าปัจจุบันเนี่ยก็ก็ด้วยในห่วงนี้เนาะครับฝนมันลงเม็ดแล้วนะครับชาปัญญาฟาร์มก็อยากชวนพี่ชวนน้องปลูกหญ้านะครับแต่แห่งชาปัญญาฟาร์มก็จะใช้แต่อ่าท่อนพันธุ์ในการปลูกหญ้านะครับรวมถึงพี่น้องผู้ปลูกหญ้านำกันกับชาปัญญาฟาร์มนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้อ่าท่อนพันธุ์ในการปลูกหญ้าเป็นหลักนะครับมื้อนี้ก็เลยสิมาขอความรู้นะครับมาขอคำแนะนำนะครับสำหรับอ่าผู้ผลิตและผู้จำหน่ายเนาะครับ
ครับ
อ่า เมล็ดพันธุ์เกี่ยวกับหญ้านะครับอ่าอยู่ไร่วิทยาจำหน่ายเมล็ดพันธุ์หญ้าอีหยังแน่ครับ
อ่า ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับ เราจะ เราจะมีจำหน่ายอยู่ประมาณสิบสายพันธุ์ครับ อ่า บ่ว่าจะเป็นลูซี่ครับ หลักๆของเราครับ ลูซี่ กินนีสีม่วง กินนีมอมบาซาครับ อัตตาตัม จัมโบ้ พิแคตตูลัม คันเป็นถั่วก็จะมีพวกถั่วฮามาต้า ถั่วท่าพระ ถั่วเข้าเขตพวกนี้ไหมครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ
อืมครับผม ครับผมอ่าสำหรับเมล็ดพันธุ์หญ้าเนี่ยในปัจจุบันเอาว่าผู้ที่นิยมนะครับกะจากสถิติที่มีผู้สั่งซื้อนะครับเมล็ดพันธุ์หญ้าชนิดใดที่เป็นที่นิยมเป็นมีความต้องการของตลาดสูงที่สุดครับตอนนี้ครับ
อ่า ตั้งแต่ผมดำเนินกิจการมาเข้าปีที่สิบเนาะครับผม ก็ทุกปีหญ้าลูซี่ก็จะเป็นหญ้าที่มียอดขายอันดับหนึ่งครับผม หญ้าลูซี่จะมียอดขายมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหญ้าทุกชนิดครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ครับอ่าเมล็ดพันธุ์หญ้าลูซี่ก็สิเป็นที่นิยมที่สุดเนาะครับสำหรับอ่าเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
สำหรับหญ้าลูซี่เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างไรมันถึงเป็นที่ต้องการของตลาดและก็เป็นความนิยมของตลาดครับ
ลูซี่มันเป็นหญ้าที่เป็นอย่างคือได้รับความนิยมที่ครับ ลูซี่นี่มันเป็นหญ้าที่กรมปศุสัตว์เรานะครับ ส่งเสริมมาตั้งแต่นานแล้วครับ แล้วส่วนหนึ่งก็ภาพจำของคนนะครับ ว่าเอ่อมีการส่งเสริมรู้จักหญ้าลูซี่ครับ แล้วก็สองหญ้าลูซี่เป็นหญ้าที่ปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายโตไวครับ เต็มพื้นเต็มพื้นที่เร็วครับเพราะว่าหญ้า
อืมครับ
ลูซี่นี่มันเป็นหญ้ากึ่งกอกึ่งเลื้อยครับ
อ๋อครับ
เวลาเราหว่าน เวลามันแตกกอครับ มันจะเลื้อยออกข้างๆนิดนึง มันสิเฮ็ดให้เบิ่งมันเต็ม มันเป็นแปลงหญ้าครับ
อืมครับ
แล้วก็ ตัดง่ายครับ
ครับ
ครับ ทนแล้งครับ
ครับ
แต่ว่าหญ้าลูซี่มันสิบ่ค่อยทนน้ำท่วมเท่านั้นเองครับ น้ำขังน้ำท่วมมันบ่มักครับ
อ๋อครับ ครับมาลูซี่ก็สิมักอ่าที่ดอนนะครับมักที่ดอนที่โน่นนะครับ
ครับแม่นครับ ครับผม
สำหรับหญ้าลูซี่เนี่ยเวลาที่เราจะปลูกเราปลูกแล้วเนี่ยมันมันอยู่ได้หลายปีบ่ครับลูซี่ต้องไถปลูกใหม่ทุกปีบ่
อ่า จริงๆมันอยู่ได้เป็นห้าปีสิบปีเลยครับ มันขึ้นอยู่กับการดูแลของเรานำครับผม
อ๋อครับก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเนาะครับ
ครับ ครับผม
ครับอ่าเมล็ดพันธุ์หญ้าลูซี่ปัจจุบัน อ่า ไร่วิทยาจำหน่ายที่กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
อ่า ณ ปัจจุบัน ณ ปีนี้นะครับ จำหน่ายอยู่กิโลกรัมละ แปดสิบบาทครับผม
อืมแปดสิบบาทหนึ่ง
ถ้ามีถ้าสั่งเยอะก็มีส่วนลดตามจำนวนการสั่งครับ
ครับแปดสิบบาทนี่รวมค่าส่งหรือยังครับ
อ่า จะส่งฟรี สิบ กิโลขึ้นไปครับผม
อ๋อจัดส่งฟรีสิบกิโลขึ้นไปนะครับ
ครับไปเก็บเงินปลายทางนะครับ บ่ต้องโอนก่อนครับผม
ครับ ครับสำหรับไร่วิทยานะครับไม่มีโอนก่อนนะครับหรือว่าท่านสะดวกโอนก่อนก็โอนได้
อาจจะ โอนก่อนก็ได้โอนเขาจะมีบัญชีเดียวคือบัญชีบริษัทไร่วิทยาประเทศไทยจำกัด
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันจะมีพวกเพจปลอมเพจมิจฉาชีพที่ดึง ดึงคลิปดึงรูปเขาไปใส่ครับ
อ๋อครับ
ซึ่งเขาจะหลอกให้ ให้โอนตังก่อนครับ จริง ดีที่สุดให้ไปเก็บเงินปลายทางครับ
ครับดีที่สุดให้เก็บเงินปลายทางใช่ไหมครับ
เช็คของแล้วค่อยจ่ายเงิน
อ่าครับ
ครับ ได้ของตรงปก ได้ของครบค่อยจ่ายเงินครับ แบบนั้นปลอดภัยสุดครับ
ครับอ่าสำหรับการปลูกหญ้าลูซี่เนี่ยอ่ามื้อนี้ผมก็ตั้งใจมาเจาะหญ้าลูซี่นะครับ
ครับ
อ่าสำหรับการปลูกลูซี่เนี่ยในหนึ่งไร่เราใช้กี่กิโลกรัมครับ
ในหนึ่งไร่แนะนำประมาณ สี่ กิโลกรัมครับ
อืมประมาณสี่กิโลกรัมสีหนาเต็มพื้นที่แล้วเนาะครับ
ประมาณสี่กิโลหนึ่งหนึ่ง แม่นครับ หนึ่งงานต่อ หนึ่ง กิโลครับ
อ๋อหนึ่งงานต่อหนึ่งกิโลจำง่ายๆเนาะครับ
ครับจะ ครับผมจะใส่หน่อยก็นั่นก็ได้
นะครับ
นิดหน่อยครับ เพราะว่ามัน มันกะ มันเป็นหญ้าที่มีการเลื้อยออกด้านข้างอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องหว่านหนามากแต่ว่าคันมีงบประมาณก็
ครับ ครับ
ก็ใส่ สี่ กิโลก็ดีครับ
ครับ
ครับ
และในอีกส่วนหญ้าชนิดหนึ่งนะครับที่ผมสิพาพี่พาน้องมาเจาะเลยนะครับอย่าถ้าพี่น้องที่เป็น เอฟ ซี ของชาปัญญาฟาร์มนะครับก็สิเห็นว่าในแปลงปล่อยของชาปัญญาฟาร์มนะครับงัวเฮาอ้วนย้อนจริงๆงัวเฮาอ้วนบ่ได้ย้อนแพงกุล่านะครับมันอ้วนย้อนถั่วฮามาต้านะครับ
อ๋อ
เมล็ดพันธุ์ถั่วฮามาต้าเฮาก็ซื้อจากไร่วิทยาเนี่ยครับแต่พี่พี่วิทยาบ่รู้จักนะครับว่าเฮาซื้อจากนี่ไปว่านนะครับว่าเฮาสั่งผ่านทางเพจนะครับอ่าสำหรับเมล็ดพันธุ์ถั่วฮามาต้าครับพี่วิทยาครับอ่าอยากจะให้อ่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยซอยแนะนำจักหน่อยนะครับ
จริงๆ จริงๆตัว ตัวฮามาตานะครับ ตัวฮามาตาก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่กรมปศุสัตว์เราส่งเสริมมาแต่ไหนแต่โดนละครับผม ก็เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนี่นิยมซื้อถั่วฮามาตาไปหว่านรวมกันกับหญ้าแพงโกล่าหญ้าลูซี่ครับ
อ่าครับ ครับ
ก็เยอะครับ
ครับ
เยอะที่ อ่า ปลูกแบบนั้นครับ หรือบางคนก็ปลูก ปลูกแยกไปเลยก็มีครับ แต่ว่าที่นิยมเนี่ยก็มีนิยมไปหว่านรวมกับหญ้าลูซี่
ครับ
หญ้าแพงโกล่า เพราะว่า อ่า ถั่วฮามาต้าเนี่ย ถั่วฮามาต้าข้อดีของเขาคือเขาเป็นถั่วเลี้ยงสัตว์ที่มีโปรตีนค่อนข้างสูง
ครับสิบ
โปรตีนเขาสูงถึง สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ครับครับ
ก็ กับ คันให้กินแต่ถั่วอย่างเดียวงัวเขาอาจจะท้องอืดได้เขาก็เลยนิยมเอาไปหว่านร่วมกันกับหญ้าแพงโกลากับหญ้าลูซี่ครับผม
ครับ ครับผม
กะถั่วฮามาตากะทนแล้งครับผมแล้วก็มีมีการทนการแทะเล็มได้ด้วยครับแล้วก็
ครับ
เวลาเขาฤดูหนาวเขาจะออกดอกครับเม็ดเขาจะร่วงแล้วเขาจะงอกไม่เรื่อยๆครับผม
ครับ ก็ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้เป็นสิบปี
ครับ ครับ
ครับ
ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็นสิบปีครับผม
ครับถั่วฮามาตาเนี่ยสำหรับชาวปัญญาฟาร์มเนี่ยถือว่าตอบโจทย์อย่างแรงนะครับสำหรับแห้งหน้าฝนนะครับพี่น้องผมย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับหน้าฝนเนี่ยคันบ่เว้าโพดโพเกินไปงัวเล่มใบมือนี่นะครับมืออื่นออกใบไม้นะครับสำหรับถั่วฮามาตานะครับครับสำหรับการปลูกถั่วฮามาตาในล่าห้องสีใส่ปริมาณต่อไร่ใส่หลายปานใดครับ
อ่าถ้าปลูกรวมกับหญ้าลูซี่ก็แนะนำหว่านตัวฮามาต้าแซมสักหนึ่งกิโลหรือสองกิโลต่อไร่ก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
สำหรับวิธีการปลูกนะครับ
ครับ
ทั้งลูซี่ทั้งถั่วฮามาตาเราเราใช้วิธีการปลูกอย่างไรถึงจะได้ผลดีครับ
อ่าเอา เอาตามไร่วิทยาปลูกมานะครับก็ตามแบบเขาเขาเห็นเลยก็ไถไถแปลงเตรียมดินก่อนคันวัชพืชเขาหลายเขาก็ไถจักรอบสองรอบก่อนไถไถเตรียมดินเนาะครับพอไถเตรียมดินเสร็จช่วงฤดูฝนประมาณนี้แหละครับช่วงฝนเริ่มลงนะครับเราก็วันที่เราจะหว่านเราไถอีกรอบครับไถอีกรอบเราหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยรองพื้นครับแล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ครับหว่านเมล็ดพันธุ์ประมาณที่แนะนำแหละครับประมาณหนึ่งงานต่อหนึ่งกิโลกรัมครับผมก็ถ้าจะแซมถั่วฮามาด้าก็หว่านแซมได้ครับผมหลังจากหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วใส่โรตารี่ปั่นครับให้เมล็ดพันธุ์จมลงในดินจักนิดหน่อยครับผมอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายครับผมบ่แนะนำให้ไถกบเลย
ครับบ่ให้ปั้นเลิก
ครับคันไถกบมันจะลึกเกินไปครับผม
ครับ ครับครับตัวมันสิแท่งยอดนะครับ
ครับหรือบ่แนะนำให้หว่านหว่านถิ่มบนบนผิวดินครับหว่านถิ่มบนผิวดินกะกะงอกอยู่แต่ว่ากะสิงอกบ่เต็มที่ครับผมกะอยากแนะนำให้ใส่โรตารี่ปั่นครับผม
ครับ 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 ครับอ่าสำหรับทำไมชาวปัญญาฟาร์มถึงจะมาไร่วิทยานะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับชาวปัญญาฟาร์มเฮากับศึกษาในชนิดพันธุ์ของหญ้าพอสมควรนะครับในชนิดพันธุ์ของหญ้าทั้งหญ้าที่ใช้ท่อนพันธุ์หญ้าใช้เถาเลื้อยปลูกนะครับรวมถึงหญ้าที่ใช้เมล็ดพันธุ์นะครับแต่จุดเด่นจุดพิเศษจริงๆของไร่วิทยานะครับที่เป็นจุดขายที่ดีกว่าที่อื่นทำไมถึงต้องเป็นที่ไร่วิทยาครับในการที่จะคัดเลือกเมล็ดพันธุ์นะครับไร่วิทยามีวิธีการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดอย่างไรครับ
อ่าจริงๆของเราของไร่วิทยานี่จุดเด่นเลยคือหนึ่งเราประกอบกิจการตรงนี้มาหลายปีละครับเขามีประสบการณ์ครับเป็นสิบปีครับผมเก้าปีสิบปีแล้วครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่เรา เมล็ดพันธุ์เราจะมีอยู่ในส่วนของหนึ่งเราผลิตเองครับ ส่วนที่เราเข้าผลิตเองสองเรามีสมาชิกของเราครับในการผลิตให้ครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์เนี่ยครับเขากับมีมาตรการการควบคุมสมาชิกครับ ให้ผลิตได้ตามมาตรฐานครับผมก็เมล็ดพันธุ์เขาตั้งเมล็ดพันธุ์ที่ผมส่งให้สมาชิกนะครับ ครั้งแรกๆครับ ผมก็ไปซื้อกับศูนย์วิจัยมา เพื่อจะได้สายพันธุ์ที่มันเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ดีสายพันธุ์แท้ประมาณนี้ครับเพื่อส่งให้กับสมาชิกแล้วก็อ่าใช้ในแปลงผลิตของเราเองประมาณนี้ครับผม
ครับ ครับอ่าแล้วในการ
ครับ แล้วก็ในการ
ไล่ ไล่เมล็ดพันธุ์ลีบนะครับผมไปผมไปเห็นมาแล้วล่ะครับอ่าในการไล่เมล็ดพันธุ์ลีบบ่ได้เป่าออกทีเดียวเนาะครับอยู่นี่นะครับ
ครับ
ครับ
อยู่นี่เขาจะมีเครื่องคัดซึ่งเป็นเครื่องใหญ่ครับผมเครื่องใหญ่แห้งล่มหลาย
ครับ
แต่ละปีเขาคัดเมล็ดพันธุ์ลีบออกนี่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัน
เอาเฉพาะเมล็ดพันธุ์ลีบนะครับพี่น้องครับเป่าลมออกเนี่ยยี่สิบตันนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับเฉพาะเมล็ด ไม่ต่ำกว่ายี่สิบตันครับ
ครับแล้วก็เป่าบ่ได้เป่าเทื่อเดียวครับเฮาเป่าฮอดสองเทื่อนะครับ
ครับ ครับผม เราเป่าเม็ดลีบออกนี่ครั้งแรกเสร็จไปแล้วครับ เราก็ต้องมาวนเป่าอีกเครื่องหนึ่งครับ เป็นเครื่องที่ละเอียดขึ้นครับ
อืมครับ
ครับ ก็จะได้เฉพาะเมล็ดที่สมบูรณ์ครับ
ครับเพราะฉะนั้นอ่าเกษตรกรผู้สิซื้อเมล็ดพันธุ์ไปปลูกก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าในถุงหนึ่งกิโลกรัมนะครับถุงหนึ่งกะสิหนึ่งกิโลกรัมเนาะครับพี่วิทยาครับกะสิเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับบ่เป็นเมล็ดพันธุ์ลีบนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับครับอ่าแล้วอีกหญ้าชนิดหนึ่งนะครับที่ผมสนใจเลยล่ะนะครับกินีบอมบาซ่าครับ
ครับกินนี้บอมมาซ่านี่ก็บางส่วนก็ผลิตอยู่บ้านเฮาเนี่ยแหละครับอยู่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจะเป็นแปลงผลิตของเฮาเอง
ครับ
แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นของสมาชิกครับของลูกไร่ผมครับที่จะอยู่ในพื้นที่มุกดาหารกาฬสินธุ์ครับผมซึ่งเฮาก็ลงไปควบคุม
ครับ
control ทุกอย่างตั้งแต่การเอาเมล็ดพันธุ์ไปให้ครับ การปลูกครับการเก็บเม็ดรวมถึงการตากเม็ดแล้วก็การคัดเมล็ดพันธุ์ครับเฮาควบคุมทุกขั้นตอนครับผม
ครับ
กินนี้บอมบาซ่านี่เป็นอย่างตระกูลกินนี้ที่ไร่วิทยาขายขายดีมากที่สุดของตระกูลกินี
ครับ
ครับผม
อ่ากินีบอมบาซ่าเนี่ยมันตอบโจทย์แก่เกษตรกรผู้ที่จะเอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์อย่างไรครับ
กินนีบอมบาซ่าหนึ่งมันมันแตกกอดีครับรอบตันเร็วครับโปรตีนประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ข้อดีที่แตกต่างจากกินีสีม่วงก็คือกินีบอมบาซ่าจะมีคุณสมบัติในการทนเชื้อราทางใบทนโรคทางใบได้ดีครับ
อืม ครับอืม
ปกติถ้าเป็นหญ้ากินีสีม่วงอายุ สองสาม ปีเขาจะชอบเป็นโรคใบด่างแต่กินีบอมบาซ่าเนี่ยจะจะบ่เป็นครับผม
ครับ ครับ
ก็จะตอบโจทย์เกษตรกรได้แล้วก็ อ่า มีอายุหลายปีคือกันครับ ห้าปี สิบปีเลยครับ
อืมครับ
อยู่ได้ดีๆ อยู่ได้เป็นสิบปีครับผม
ครับอ่าแล้วนอกจากอ่าที่นี่จะจำหน่ายเมล็ดพันธุ์หญ้าชนิดต่างๆแล้วครับร่วมกับประมาณสิบชนิดนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ยังมีจำหน่ายในส่วนอื่นๆอะไรอีกบ้างครับ
อ๋อ หลักๆของเราก็นอกจากเมล็ดพันธุ์หญ้าแล้วก็จะเป็นเกลือแร่วัวครับ อันนี้ก็จะเป็นขายขายออนไลน์ครับพวกเนี้ยครับ เกลือแร่วัวบ่ว่าจะเป็นยี่ห้อ เค แซด ที่เป็นของ
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ครับของเนเธอร์แลนด์
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งของไทยครับ
ครับ
ครับ มีทั้งของนอกและของไทยครับ ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนี่เรียกซื้อได้เลยครับ คันมาหน้าร้านก็จะราคาถูกกว่าออนไลน์
ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้มีค่าขนส่งครับ
อืมครับ
ก็อยู่นี่บ่แม่นสิขายปลีกอย่างเดียวครับ ขายส่งพวกร้านเกษตร พวกคลังเกษตร อ่า ก็แวะมารับครับ ห้าสิบลังร้อยลังเขาจะมีราคาครับผม
ครับอ่าครับอ่าก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็ขออ่าย้ำกับราคาในอีกทีหนึ่งนะครับสำเพราะว่า เอฟ ซี ผมอยากให้มาถามให้แน่นะครับว่าเมล็ดลูซี่ราคาโลละเท่าไหร่ถั่วฮามาต้าโลละเท่าไหร่นะครับกินนีบอมบาซ่าโลละเท่าไหร่ครับเอาว่าสามชนิดหลักๆนี่ซะก่อนครับ
อ่า ครับ ลูซี่นะครับ หนึ่งกิโลกรัมแปดสิบบาทครับผม สั่งสิบกิโลขึ้นไปส่งฟรีไปเก็บเงินปลายทางครับ สั่งห้าสิบกิโลขึ้นไป ผมจะมีส่วนลดนะครับผม ส่วนกินนีบอมบาซ่าโลละสองร้อยยี่สิบครับ กินนีบอมบาซ่าเนี่ยมันเม็ดเม็ดเล็กมากครับ แล้วก็ถั่วฮามาต้าโลละสองร้อยครับผม
ครับ
ครับ คันซื้อหลายก็มีส่วนลดครับผม
ครับผมครับอ่าก็
ครับ
สำหรับ อี พี นี้นะครับชาวประชาฟาร์มขสิพามาเยี่ยมมายามอ่าที่ไร่วิทยาเท่านี้สาก่อนนะครับใน
ครับ
อี พี ต่อไปเฮาสิพามาเบิงในขั้นตอนตอนที่อ่าแปลงเมล็ดแปลงปลูกที่สิเป็นอ่าใส่เก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์นะครับรวมถึงในช่วงที่วิธีการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ของหญ้าเนี่ยเพิ่นเฮ็ดจังใดนะครับเดี๋ยวใน อี พี ต่อๆไปในโอกาสข้างหน้าชาปัญญาฟาร์มสิพามาเบิ่งนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับสุดท้ายนะครับก็อยากให้พี่วิทยานะครับให้กำลังใจให้ข้อคิดแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวทุกคนนะครับราคางัวมันตกต่ำมันสิยังสิไปได้บ่ในอนาคตครับ
ครับ อ่า เรื่องกำลังใจนะครับ เพราะว่าของไร่วิทยาเราก็เลี้ยงงัวคือกันครับผม ก็สู้มาคือกัน เลี้ยงมาตั้งแต่ก่อนจะราคาดี มาในช่วงของราคาดี แล้วก็มาในช่วงของราคาตกครับ ก็ต้องอดทนครับ ความอดทนเท่านั้นครับที่จะเฮ็ดให้เราผ่านพ้น อ่า ราคาที่ตกต่ำไปได้ครับ เพราะว่าราคางัวราคาพวกพืชผลทางการเกษตรมันมีขึ้นมีลงครับผม ครับ ยามขึ้นก็ อย่าดีใจเกินไปครับยามลงก็จะท้อเกินไปครับผมก็ส่ำนี้ล่ะครับผมเพราะว่าของเราเราก็เจอวิกฤตคือกันในเรื่องของงัวเพราะว่าเราก็เลี้ยงงัวคือกันครับผม
ครับ
บ่แม่นว่าเราขายเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวครับ จุดเริ่มต้นก่อนสิมาขายเมล็ดพันธุ์ก็เริ่มจากการเราเลี้ยงงัวมาก่อนครับเราก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกให้งัวเราจนเรามาทำธุรกิจเมล็ดพันธุ์ครับเราก็ยังเลี้ยงงัวคือเก่าครับผม
ครับผม
ครับก็ช่วงนี้ราคาบ่ดีก็ทนไปก่อนครับผมอดทนไปก่อนคิดว่าอ่าแนวโน้มน่าจะดีขึ้นภายในสองสามปีนี้แหละครับ
ครับ
ก็อาจสิบ่ได้ดีเปรี้ยงป้างเหมือนเหมือนก่อนนะครับแต่ว่าก็
เหมือนตอนโควิดนะครับ
ครับก็ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นแน่นอนครับผม
ครับผม ครับก็อ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่วิทยานะครับไร่วิบริษัทไร่วิทยาจำกัดนะครับอ่าสำหรับ อี พี ต่อๆไปนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งวัวสวยๆนะครับเลือดร้อยของไร่วิทยานะครับ เดี๋ยวชาวปัญญาฟาร์มสีผ้ามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับผู้ที่อยากได้เมล็ดพันธุ์นะครับชาปัญญาฟาร์มจะขึ้นเพจอ่าจริงของไร่วิทยาไว้ให้นะครับ สนใจก็สั่งผ่านทางเพจนะครับ บริษัทอ่าชื่อบัญชีมีแค่ชื่อบัญชีของบริษัทไร่วิทยาเท่านั้นนะครับที่โอนก้อนก็ได้นะครับขันว่าโอนก้อนก็รอรับของปลายทางแกะดูของค่อยจ่ายเงินนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปพร้อมกับพี่วิทยาครับขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับผม